กลับบ้านเหรอโอเคกลับบ้านนะไม่ไป <laughs> ไปไปบ้านพี่เกลลี่ค่ะเดี๋ยวไปเจอกันค่ะทุกคนเกิดอะไรขึ้น เจอผีหลอก
ผีหลอก
ที่ไหนอะไรนะคะลูก
ผีหลอก
ผีหลอกที่สวนสาธารณะเมื่อกี้ของจริง
ดีไซน์ทีวีฮันยองกอซโย
<laughs> ภาษาอะไรสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะทุกคนแม่กุ้งจะพาทุกคนมาตามติดชีวิตดีไซน์กับเกลลี่เป็น อี พี ที่ห้าแล้วนะคะทุกคนวันนี้นะเขาเจอกันเป็นวันที่ห้าแล้วนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวันนี้ดีไซน์กับเกลลี่จะทำอะไรกันบ้างนะคะทุกคนไปกันเลยนี่นะคะทุกคนตอนนี้นะคะแม่กุ้งก็พาดีไซน์มาแวะตลาดนัดแถวบ้านนะคะทุกคนไปเดี๋ยวเราจะลงไปซื้อของกินกันนะคะซื้อไปฝากพี่เกลลี่ด้วยเนาะไปค่ะดีไซน์ไปเลยอ่ะลงไปเลยค่ะไหนดูซิมีอะไรบ้างเอ่ย
โอ้คุณ
อุ้ยอยากกินนี่ <laughs> อุ้ยนี่
ประตู อะไรอ่ะ
ของทอดของทอดเอาไหมหรือว่าไปดูก่อนไปดูก่อนก็ได้เดี๋ยวถ้าเรากลับทางนี้อยู่ดีลูกลูกเดี๋ยวเรากลับทางนี้อยู่ดีเดี๋ยวมาแวะซื้อก็ได้ค่ะ
อยากเอาน้ำ
อาน้ำเดี๋ยวค่อยมาดูมันมีสตรอเบอรี่ด้วยน่ากินมากเลยแดงฉ่ำมากอุ้ยมีขนมถ้วยไหมคะของกินเยอะมากอันนี้ไหมตือคาโคไหมไม่เอาอุ้ยมีขนมสอดไส้ขนมสอดไส้เอาเปล่าเนี่ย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 แม่อยากกินแม่อยากกินสอดไส้ใช่ไหมคะเอาสองอันค่ะเอาไหมมะม่วงไหมลูกแม่เอามะม่วงเอาไหมล่ะฝรั่งหนูไหมล่ะ
ฝรั่ง ไม่เอา
ไม่เอาคะแม่เอามะม่วงอุ้ยนี่ไงไดฟูกุลูกเอาเปล่าเอาไหมคะจะเอาไหม
ไหนลูก
อะไรนะเอาก็จะกินก็เอาไม่กินเอาหรือว่าไม่เอาเอากี่ลูกเอาไส้อะไรเอาหนีบเลยค่ะ
อันนี้สิบบาท อันนี้เก้าบาทค่ะสตรอเบอรี่สดจ้า
หนีบเลยค่ะ เอาช็อกโกแลตค่ะ
เอาเลือกได้เลยลูก
ไดฟุกุนะคะทุกคนไส้ช็อกโกแลตจะไปเผื่อพี่เกลลี่ไหมล่ะพี่กินหรือเปล่าไม่รู้อ่ะสองลูกเนาะว้าวแซลมอนสีสวยมากมีแบบสดกับแบบดองนะคะ
ใช่ทุกคนอันนี้เราจะกิน
ดีไซน์กินแซลมอนใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้ดีไซน์กินแซลมอนแล้วนะทุกคนสงสัยเห็นแม่กินบ่อยเกินจนแบบว่าอยากกินบ้างใช่ไหมกลายเป็นชอบเฉยเลยนะใช่ไหมคะ
สวย
ดีไซน์กินแบบไหนคะ
กินแบบสด
แบบสดนะอ่ะนี่แม่ซื้อสองกล่องนะทุกคนเดี๋ยวแม่จะไปกินกับส้มตำนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าดีไซน์จะเดี๋ยวดีไซน์จะกินแซลมอนให้ดูใช่ไหมคะ
ใช่
นี่เดี๋ยวเราดูกันได้เลยโอ้โหเดินดุมดุมดุมเลยนะทุกคนเขาจะไปซื้อน้ำน้ำโค้กวุ้นนะคะกับไก่ไร้กระดูกนะคะทุกคนเอาน้ำอะไรคะ
เอาแม่กินไหม
กินด้วยกันนะคะ
เอาโค้ก
อ่านี่ค่ะเงิน โอ้โห มีครบทุกน้ำอ่ะ กินด้วยกันเลยเนาะ กินหมดไหมอ่ะ ได้แล้วไป ต่อไปซื้ออะไรคะ
ไก่ไร้กระดูก
ไก่ไร้กระดูก อ่ะเลือกเลยนี่ คีบเลยค่ะ นี่ที่คีบอยู่นี่ค่ะ
หยิบเองไหมคะ
อันนี้ปลาดอลลี่ อันนี้ปลาไข่ อันนี้ไก่ไร้กระดูก มีจ้อปูด้วย ดีไซน์มีกุ้งด้วย ไส้กรอกชีสเต้าหู้ชีสจ้อกุ้ง
นี่
อุ้ยมีเยอะเลย เอาไปเผื่อพี่ด้วยค่ะ เผื่อพี่เกลลี่กับน้องธันวาด้วย ได้แล้ว ไป
กลับบ้าน
กลับบ้านเหรอ โอเค กลับบ้านนะไม่ไป <laughs> ไป ไปบ้านพี่เกลลี่ค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันค่ะทุกคน นี่นะคะทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านพี่เกลลี่แล้วนะคะ
อันไหนไก่อ่ะ
มาพี่เกลลี่มากินค่ะ นี
นี่ไงไก่
่
อันนี้ไก่เหรอแม่
ไก่ไร้กระดูก ก็มีไก่หมดอะค่ะลูก มีไส้กรอกของแม่อันเดียวเนี่ย ไส้กรอกของแม่
โอ้โหใหญ่จัง
มะม่วง เฮ้ย ดีไซน์ เหมือนเราซื้อมาเยอะนะ ทำไมมีนิดเดียว อ๋อ เรารีบ เราไม่ได้ไปอีกซอยนึง ตอนแรกแม่ตั้งใจจะไปซื้อขนมไข่นกกระทา เรารีบไง แดดร้อนด้วยไง ขี้เกียจเดินเยอะร้อน <laughs> แล้วก็มีน้ำโค้กมา อ่ะ กินกันเลยค่ะ ไป เดี๋ยวกินเสร็จแล้วเราจะไปทำอะไรกันต่อนะคะทุกคน เดี๋ยวตามมาดูเลย นี่นะคะทุกคน หลังจากที่เมื่อกี้นะ เราถ่ายละครกันนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็ไลฟ์สดคุยกับ เอฟ ซี ในในเพจเสร็จแล้วนะ เกิดอะไรขึ้น เจอผีหลอก
ผีหลอก
ที่ไหน
เมื่อวานหนูมาสนามเด็กเล่นกับน้องตอนกลางคืนตอนที่แม่กุ้งกลับไปแล้ว
อ่ะฮะ แล้ว
เชือกมันยังติดแล้วจุดนี้มันขาดแล้ว
ไปดูกัน
ขาดแบบไม่ธรรมดาเหมือนมี
ไปดูกัน
กัด
อ่ะ
ใช่
นี่นะ
จริง
พอเสร็จแล้วนะเขาสองคนก็ออกมาเล่นสกูตเตอร์กันนะทุกคน
ไม่รู้ดิ
เมื่อกี้มาเล่นกันสองคนนะ แล้วก็กลับไปบ้านนะ เดือดร้อนโวยวายบอกแม่กุ้งว่าโดนผีหลอกนะทุกคน อ่ะ เขาเลยชวนแม่กุ้งมาท้าพิสูจน์นะว่า ผีจริงหรือเปล่านะทุกคน มีผีจริงหรือเปล่ามาดูกัน คืออะไรนะไม่เข้าใจ ไหนอะเชือกอะไรตรงไหนคะ ไหนตรงไหนเชือกอะไรตรงไหน
เจนคือดูดู
ไหน ไหน ดีไซน์เห็นไหมคะเมื่อกี้
เมื่อกี้มันยังไม่มีเชือกตรงนี้เลย
เมื่อกี้ไม่มีเชือก
เมื่อกี้หนูมาดูอ่ะ
นะฮะ แม่กุ้งว่าเขาสร้างเรื่องสร้างเรื่องหลอกแม่กุ้งแน่เลย เมื่อกี้มากันสองคนไม่มีเชือกตรงนี้
ใช่
โอ้แล้วมารอบนี้มีเชือก โอ้เชือกเนี่ยเหรอ โอ้แล้วเขาเอาไว้ทำอะไรทำไมมันขาดอย่างนี้อะดูดิ
เหมือนมันเหมือนมีคนมากัดเลยอ่ะ
คนไม่น่าจะกัดได้น่าจะซอมบี้
และบันสรุปบันไดมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนู้น
อ้าว อ้าวเออทำไมบันไดมัน บันไดมันไปอยู่ตรงนี้อย่างนี้อ่ะเฮ้ยบันไดมันต้องอยู่ฝั่งนี้สิใช่ไหม ยกได้เหรอหนักนะหนัก
โอ้ใครจะยกได้เนี่ยโคตรหนักเลย
หนักมาก เฮ้ยแต่เดี๋ยวอะไรเนี่ยอู้แมงอะไรเต็มไปหมดเลย
ใช่
เฮ้ยอย่าขึ้นนะเดี๋ยวก็โดนผลักตกลงมาหรอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยาอยา
แล้วตอนที่หนูมา มันเป็นอย่างนี้แม่กุ้งอันนี้หนูไม่ได้บอกหนูไม่ได้โกหกนะหนูพูดจริง
อะฮะ ยังไงเอ่ย เมื่อวานเหรอมาเมื่อวานเหรอ
ไม่ใช่
มันเป็นไงโดนหลอกตรงไหนไหนบอกเล่าให้ฟังซิมันเป็นไง
หนูเดินมาอย่างนี้ใช่ไหม
อือหือ
แล้วหนูมองไปตรงนู้นก่อนที่หนูจะวิ่งไปบอกหนูเห็นเชือกมันยังอยู่แล้วพอหนูเดินไปดีไซน์เล่นอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อือหือ อือหือ อือหือ
ดีไซน์เล่นครั้งเดียวแบบนี้อันเดียวแล้วหนูก็เล่นไปเล่นไปเล่นคุยกันไปพอดีไซน์หยุดปุ๊บดีไซน์มองไปตรงนั้นแล้วดีไซน์ก็บอกว่าเชือกมันขาด
อ้าวตอนแรกไม่ขาดเหรอ เหรอ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนตอนนี้นะนี่นี่นี่ ห้าโมงห้าสิบหกนาที ไปละ ไม่อยู่แล้วครับไปแล้วครับใครจะอยู่ก็เชิญครับ จะหกโมงแล้วครับใครจะอยู่ก็เชิญครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ คุณมีสกูตเตอร์ฉันเดินฉันนำไปก่อนแล้วนะฉันไม่รอแล้วนะ ฉันไม่รอแล้ว เฮ้ยรอด้วยสิรอฉันด้วย ดีไซน์รอแม่ด้วย รอด้วย เฮ้ยเขาไม่รอเราอะทุกคน อะไรนะคะลูก
ผีหลอก
ผีหลอกที่สวนสาธารณะเมื่อกี้ ของจริง ไม่ได้แกล้งอำแม่ใช่ไหม
ไม่ได้อามพูดจริงๆ
รอ โอ้โหนี่นะ ก็นั่นแหละใครบอกว่าอยากให้ไปเล่นกันสองคนน่ะไม่มีผู้ใหญ่ไปด้วยอ่ะ โดนผีหลอกเลยนะทุกคนเมื่อกี้ไปเล่นสกูตเตอร์กันสองคนเฮ้ยเฮ้ยเอาของน้องมาเล่นไม่ได้ ของน้องจะพัง <laughs> เอาของน้องไปเก็บเล่นของตัวเองไปผีหลอกเหรอ ไปไปเอาสกูตเตอร์ไปเก็บให้น้อง
แม่กลัวไม่อยากไปแล้ว
เล่นเล่นอยู่ซอยเรานะห้ามไปที่อื่นแล้วนะ ไปเล่นอยู่แค่ซอยนี้พอ ว้าวนี่นะคะทุกคนตอนนี้นะแม่กุ้งก็สั่งส้มตำกับแซลมอนมากินนะคะทุกคนและนี่เลยดีไซน์เขาบอกว่า ตอนนี้ดีไซน์เขากินแซลมอนแล้วนะนี่วันนี้ดีไซน์จะมากินแซลมอนโชว์นะทุกคน อ่ะไหนลองชิมสิคะ ได้ค่ะเพราะว่าปกติดีไซน์ก่อนหน้านี้ดีไซน์ไม่กินใช่ไหม เพิ่งลองกินมาสองครั้งนะทุกคนแล้วดีไซน์บอกว่าเอออร่อยดี วันนี้ไปตลาดนัดดีไซน์ก็บอกว่าจะกินนะแม่กุ้งก็เลยซื้อมานะทุกคนอันนี้เป็นแซลมอนสดนะ เป็นไง
อร่อยไหม
นี่มีแซลมอนดองซีอิ๊วด้วยนะ ลองชิมไหมแบบดองลองชิมไหม ไม่เอาใช่ไหมคะ เอาแบบสดใช่ไหมคะ พี่เกลลองชิมไหมคะ
บอก
<laughs> บอก <laughs> อ่ะ ตอนนี้นะสั่งข้าวให้เด็กๆแล้วนะ เดี๋ยวรอข้าวมาเดี๋ยวมาดูกันนะว่าดีไซน์กับเกลลี่จะกินข้าวอะไรนะคะทุกคนนี่ตอนนี้ดีไซน์กินแซลมอนอยู่ ธันวากินไหมธันวากินไหมครับ
กินไหม
ชิมไหมครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวแม่กินส้มตำก่อนเผ็ดนะน้องเผ็ด น่ากินมากน้ำลายไหลแล้วกินดีกว่ามาค่ะพี่ใหม่จัดกัน นี่นะคะ ตอนนี้ข้าวก็มาแล้วนะ นี่กินข้าวอะไรกันคะเนี่ย
หมู
ว้าว
ผัดกระเทียม
ไม่ใช่ หมูผัดน้ำมันหอย
กระเทียมหมูผัด
<laughs> ข้าวหมูผัดน้ำมันหอยนะคะ ทุกคนนี่กินเหมือนกันเลยนะ โอ้โห แม่ก็กินส้มตำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน ใช่แซ่บมากอร่อยมาก <laughs> ไวมากเลยเหรอ อิ่มแล้วเนี่ยตอนเนี้ยอ่ะเดี๋ยวให้ดีไซน์กับเกลลี่กินข้าวกันก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวกินเสร็จแล้วเราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ
เราก็จะไปอ่ะ
อาบน้ำที่นี่เหรอหนูไม่ได้ชุดมาไม่ใช่เหรอลูก
ใส่ชุดเดิมแล้วก็กลับบ้านไปก็เปลี่ยน
อ่ะโอเคค่ะงั้นกินข้าวเสร็จก็ไปอาบน้ำนะคะแม่รอหน้าบ้านนะคะ <laughs> อาบน้ำเสร็จแล้วเหรอคะโอ้โหนี่นะคะ ทุกคนอาบน้ำให้กันมาแต่ดีไซน์ใส่ชุดเดิมนะ
ไม่ได้เตรียมชุดมา
ใช่ขนาดไม่ได้เตรียมชุดมานะยังจะอาบน้ำด้วยกันอยู่นะเนี่ยไปเดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วนะคะ
อาบจริงๆดูนะ
ไหนใช่นี่นะทุกคนเปียกเลยไหมผมเปียกเพิ่งอาบเสร็จไปเดี๋ยวพี่เกลไปส่งน้องใช่ไหมคะ
ใช่
อ่ะเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะพี่เกลจะไปบ้านดีไซน์นะคะทุกคนไปสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนอย่าล
กืดไลค์
ม
กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ดีไซน์บ๊ายบายค่ะ กำลังจัดเตรียมเสบียงอยู่นะทุกทุกคนแบ่งเสบียงกันอยู่